สวัสดีครับ พบกับผมยุทธบางขวาง ในเรื่องเล่าเกี่ยวกับอาชญากรรม การแหกคุก การประหารชีวิต ที่เป็นเรื่องจริงในอดีตกันอีกแล้วนะครับ สำหรับวันนี้ผมจะขอนำเสนอข่าวเด่นในอดีต EP17 มาเล่าให้ท่านฟังดังต่อไปนี้ครับ เรื่องแรกสำหรับวันนี้คือเรื่องคนร้ายมอบตัวทางทีวี วันศุกร์ที่ 19 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2542 เวลาประมาณ 6:30 น.พันตำรวจตรีเรืองชัยกรีเกษมศรีสารวัตรเวรสน.ราชบูรณะ ได้รับแจ้งเหตุจากตำรวจกองกำกับการสืบสวนนครบาล 8 ว่ามีตำรวจถูกยิงได้รับบาดเจ็บสาหัสขณะเข้าจับกุมคนร้ายที่บริเวณบ่อปลาท้ายซอยประชาอุทิศ 33 แขวงบางมด เขตทุ่งครุ ซึ่งคนร้ายยังคงหลบหนีอยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงจึงรีบรายงานให้ผู้บังคับบัญชาทราบ จากนั้นพันตำรวจตรีเริงชัยพร้อมด้วยพันตำรวจเอกวิทยาประยูรวงศ์ผู้กำกับการสน.ราชบูรณะ พันตำรวจเอกอภิชาติเชื้อเทศผู้กำกับการสืบสวนนครบาล 8 และกำลังตำรวจอีกหลายสิบนายเดินทางไปยังที่เกิดเหตุปิดล้อมพื้นที่เพื่อจับกุมคนร้าย จุดเกิดเหตุเป็นกระท่อมไม่มีเลขที่ตั้งอยู่ริมบ่อปลาขนาด3ไร่เศษ เจ้าหน้าที่พบร่างของพันตำรวจตรีธงชัยเอี่ยมสุนทรสารวัตรแผนก 4 กองกำกับการสืบสวนนครบาล 8 ถูกยิงด้วยอาวุธปืนยาวขนาด.22 เข้าที่สะบักด้านขวากระสุนฝังในอาการสาหัส จึงรีบนำตัวผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาลรามาสุขสวัสดิ์เพื่อให้แพทย์ช่วยชีวิตในเบื้องต้นจนพ้นขีดอันตราย จากนั้นได้ส่งไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลตำรวจ ส่วนคนร้ายทราบชื่อว่านายบุญเชิดผลวาลีอายุ 40 ปีเป็นเจ้าของบ่อปลาและเจ้าของกระท่อม หลังจากยิงตำรวจแล้วก็ได้ถือปืนยาววิ่งหลบหนีไปซึ่งตำรวจคาดว่านายบุญเชิดยังคงหลบซ่อนตัวอยู่ไม่ไกลจากจุดเกิดเหตุ ตำรวจจึงกระจายกำลังกันออกค้นหารอบบ่อปลาตามป่าหญ้าที่สูงท่วมหัว และตามหนองน้ำที่นายบุญเชิดอาจซ่อนตัวอยู่ โดยตำรวจต้องใช้ความระมัดระวังกันเป็นพิเศษเนื่องจากนายบุญเชิดมีปืนยาวที่ใช้ยิงตำรวจพร้อมกระสุนอีกจำนวนหนึ่งติดตัวไปด้วย การค้นหาตัวคนร้ายเป็นไปอย่างไม่ลดละโดยมีการขอกำลังตำรวจจากพื้นที่ใกล้เคียงมาช่วยตรวจหาตามเส้นทางรอบพื้นที่ซึ่งสามารถทะลุออกไปจากจุดเกิดเหตุได้ นอกจากนั้นยังขอฮอของกองบินตำรวจมาบินค้นหาทางอากาศด้วย ท่ามกลางความสนใจของชาวบ้านที่ทราบข่าวพากันมาคอยดูการไล่ล่าคนร้ายในหลายจุดด้วยกัน สำหรับสาเหตุที่พันตำรวจตรีธงชัยถูกนายบุญเชิดยิงได้รับบาดเจ็บนั้น เนื่องจากก่อนหน้านี้มีชาวบ้านในละแวกดังกล่าวโทรแจ้งตำรวจว่านายบุญเชิดชอบยิงปืนเล่นหน้าบ้านทำให้ชาวบ้านเกรงว่าจะถูกลูกหลงโดยเฉพาะเด็กๆที่ชอบวิ่งเล่นกันในบริเวณใกล้เคียงบ่อปลานี้ เมื่อพันตำรวจตรีธงชัยทราบเรื่องจึงนำกำลังตำรวจมาเพื่อตรวจค้น จนเมื่อเวลาประมาณ 5 นาฬิกาเศษพันตำรวจตรีธงชัยพร้อมด้วยกำลังชุดสืบสวนอีก8นายได้เข้าปิดล้อมบ้านหลังดังกล่าวไว้ ปรากฏว่าหมาที่เลี้ยงไว้เฝ้าบ่อปลาพากันเห่าเสียงดังทำให้คนที่อยู่ในกระท่อมรู้ตัว สักครู่ก็มีเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัดกระสุนถูกพันตำรวจตรีธงชัยจนล้มฟุบไป ทางตำรวจจึงยิงตอบโต้ไปหนึ่งนัดแล้วตะโกนบอกไปว่าเป็นตำรวจ ก็พอดีมีเสียงผู้หญิงร้องตะโกนออกมาว่าอย่ายิงเดี๋ยวโดนเด็กๆตำรวจจึงไม่กล้ายิงสวนเข้าไปอีก หลังจากนั้นอีกสักพักนายบุญเชิดก็หนีออกจากกระท่อมทางด้านหลังพร้อมปืนยาวหายตัวไป คาดว่าพุ่งเหลาลงบ่อปลาหนีข้ามบ่อไปขึ้นฝั่งตรงข้ามเข้าป่าหญ้าซึ่งมีพื้นที่กว้างและมีหนองน้ำอีกหลายแห่งเพื่อใช้เป็นที่หลบซ่อนตัว จากการตรวจค้นภายในกระท่อมพบกระสุนปืนลูกซองเบอร์ 12 จำนวน 10 นัดและกระสุนขนาด.22 อีกจำนวนหนึ่งจึงเก็บไว้เป็นหลักฐาน โดยพบเมียของนายบุญเชิดอยู่กับลูกสาวอีก2คนวัย 9 ขวบและ 7 ขวบหลบอยู่ในกระท่อม เมียของนายบุญเชิดให้การว่าปืนยาวลูกกดขนาด.22 ที่ใช้ยิงตำรวจนั้นเป็นของนายวันดีนายจ้างเก่าของนายบุญเชิดให้ยืมมายิงนกกระยางที่ชอบมาลงกินปลาในบ่อ ก่อนเกิดเหตุนายบุญเชิดนอนอยู่กับลูกเมียภายในกระท่อมปรากฏว่ามีเสียงหมาเห่าดังขึ้น นายบุญเชิดคิดว่าเป็นพวกวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างที่อยู่แถวโรงเรียนสามัคคีบำรุงตามมาหาเรื่องเพราะเพิ่งมีเรื่องทะเลาะวิวาทชกต่อยกับนายบุญเชิดเมื่อเย็นวันวาน นายบุญเชิดจึงยิงสวนออกไปหนึ่งนัด แต่เมื่อมีเสียงร้องบอกว่าเป็นตำรวจนายบุญเชิดจึงหยุดยิงแล้วรีบวิ่งหนีออกจากกระท่อมทางด้านหลัง เพื่อป้องกันไม่ให้ตำรวจยิงสวนใส่กระท่อมซึ่งมีลูกเมียอยู่ข้างใน ตำรวจตามตัวนายวันดีเจ้าของปืนมาสอบสวนก็ได้ให้การว่านายบุญเชิดเคยเป็นลูกน้องของตนทำงานรับเหมาก่อสร้างอยู่ด้วยกันมา 4-5 ปีแล้วขอลาออกแยกไปทำบ่อเลี้ยงปลา จนกระทั่งเมื่อเดือนก่อนนี้นายบุญเชิดได้มาขอยืมปืนลูกกรดของตนโดยบอกว่าจะนำไปยิงนกกระยางที่ลงมากินปลาในบ่อเลี้ยงซึ่งตนก็ให้ยืมไปเพราะเห็นว่านายบุญเชิดเป็นคนดีตั้งใจทำมาหากิน โดยตนได้เตือนนายบุญเชิดไปด้วยว่าอย่าไปยิงมั่วจนมีคนโดนลูกหลงก็แล้วกัน พลตำรวจโทวรรณรัตน์ คชลักษณ์ผู้บัญชาการตำรวจนครบาล พลตำรวจตรีพงศักดิ์โลหิโตปการ พลตำรวจตรีพิชยาเจริญพานิชรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล พลตำรวจตรีอุกิจปัจฉิมสวัสดิ์พลตำรวจตรีจักรทิพย์กุญชรณอยุธยาผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจนครบาลและพลตำรวจตรีอดุลพิชาดุลผู้บังคับการตำรวจนครบาล 8 เดินทางมาร่วมอำนวยการไล่ล่าคนร้ายโดยให้กำลังตำรวจเดินแบบเรียงหน้ากระดานค้นหาตัวคนร้ายตามจุดต้องสงสัยแทบจะทุกตารางเมตร โดยมีสุนัขตำรวจและเฮลิคอปเตอร์ร่วมสนับสนุนการค้นหาตลอดเวลาแต่ก็ไม่พบตัวการค้นหาดำเนินไปมากกว่า 5 ชั่วโมงก็ยังคว้าน้ำเหลวอยู่เช่นเดิมท่ามกลางความเหน็ดเหนื่อยของตำรวจที่ร่วมตรวจค้น ทำให้พลตำรวจโทวรรณรัตน์ต้องสั่งยุติการตรวจค้นเพราะคาดว่าคนร้ายอาจจะหนีฝ่าวงล้อมของตำรวจไปแล้วก็ได้ แต่เพื่อความไม่ประมาทได้สั่งให้วางกำลังตำรวจทั้งในและนอกเครื่องแบบเฝ้าจับตาหาตัวคนร้ายในหลายจุดเพื่อคนร้ายจะออกจากที่หลบซ่อนตัว เวลาประมาณ 17 นาฬิกาได้มีการแพร่ภาพข่าวสดทางโทรทัศน์ช่องไอทีวี ผู้ที่ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวคือนายบุญเชิดผลวาลีคนร้ายที่ยิงพันตำรวจตรีธงชัยจนปางตายนั่นเองซึ่งนายบุญเชิดได้กล่าวกับนักข่าวว่า ในช่วงเวลาประมาณตี 4 กว่าขณะที่ผมนอนหลับอยู่ก็ได้ยินเสียงหมาเห่าจึงตื่นขึ้นมาดูเห็นเงาคนกำลังเข้ามาในบริเวณบ้านจึงส่งเสียงถามไปว่าใครแต่ไม่มีเสียงตอบจึงยิงขู่ไปหนึ่งนัดแต่ก็ยังไม่มีเสียงตอบมาอีก สักครู่มีเสียงปืนจากคนที่อยู่นอกกระท่อมหนึ่งนัดพร้อมกับเสียงร้องบอกมาว่าเป็นตำรวจผมจึงตะโกนบอกไปว่าถ้าเป็นตำรวจจริงขอให้เข้ามาตอนเช้า จากนั้นผมได้หนีออกทางหลังบ้านวิ่งไปบ้านญาติซึ่งอยู่ไม่ไกลกัน เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ผมรู้สึกเสียใจมากหากผมเป็นคนถูกยิงลูกเมียผมก็ต้องเสียใจมากเช่นกัน เหตุการณ์นี้คิดว่าเป็นอุบัติเหตุเพราะเจ้าหน้าที่ตำรวจมาผิดเวลา ตอนแรกผมคิดว่าเป็นพวกวินมอเตอร์ไซค์เพราะเพิ่งมีเรื่องทะเลาะกันเมื่อตอนเย็นจึงคิดว่าพวกนั้นตามมาล้างแค้น พอเห็นเงาคนบุกเข้ามาในบริเวณบ้านก็เลยตัดสินใจยิงขู่ไปหนึ่งนัดเพราะไม่คิดว่าเป็นตำรวจ หลังเกิดเหตุไม่ได้หนีไปไหนไกลหลบดูข่าวที่บ้านญาติในละแวกดังกล่าวเห็นออกข่าวว่าผมเป็นมือปืนรับจ้างเป็นคนร้ายตัวฉกรรจ์จนชาวบ้านเข้าใจผิด ผมเคยเป็นคนงานก่อสร้างก่อนมาเช่าที่ทำบ่อปลา10 กว่าปีแล้ว ข่าวที่ออกไปนั้นทำให้ผมเสียหายลูกสาวของผมทั้งสองคนจะรู้สึกอย่างไรที่ถูกตราหน้าว่าเป็นลูกสาวมือปืนรับจ้าง ส่วนที่ผมเข้ามอบตัวเพราะผมเป็นห่วงลูกเมียและกลัวจะถูกตำรวจวิสามัญฆาตกรรมจึงขอเงินญาติเดินทางมามอบตัวกับตำรวจผ่านทางสถานีโทรทัศน์ไอทีวีแห่งนี้ หลังการแพร่ภาพข่าวสดออกอากาศแล้ว ก็เป็นที่ฮือฮาของผู้ชมที่ติดตามข่าวนี้เป็นอย่างมาก พันตำรวจเอกวิทยาประยูรวงศ์ผู้กำกับการสน.ราชบูรณะพร้อมกำลังตำรวจจำนวนหนึ่งรีบเดินทางไปที่สถานีไอทีวีเพื่อรับตัวนายบุญเชิดมาสอบสวนดำเนินคดี โดยมีทนายความจากสภาทนายความมาร่วมเป็นสักขีพยานในการมอบตัวด้วย ทางตำรวจได้ตั้งข้อหาพยายามฆ่าเจ้าพนักงานขณะปฏิบัติหน้าที่ มีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนโดยไม่ได้รับอนุญาต และพกพาอาวุธปืนไปในที่สาธารณะ ซึ่งอาวุธปืนกระบอกดังกล่าวตำรวจตามไปยึดไว้เป็นของกลางได้ที่บ้านญาติของนายบุญเชิดที่นายบุญเชิดหลบไปซ่อนตัวหลังเกิดเหตุนั่นเอง หลังจากสอบปากคำนายบุญเชิดและทราบเหตุผลของการยิงตำรวจจนบาดเจ็บแล้ว พลตำรวจโทวรรณรัตน์ คชลักษณ์ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลได้เปิดโอกาสให้นายบุญเชิดประกันตัวออกไปในวงเงิน 200,000 บาทหรือหลักทรัพย์ 400,000 บาทเพื่อเปิดโอกาสให้นายบุญเชิดสู้คดีอย่างเป็นธรรม โดยมีทนายความจากสภาทนายความช่วยเหลือเรื่องคดีความให้ ซึ่งผลการตัดสินคดีในครั้งนี้ถึงแม้ผมจะไม่มีข้อมูลแต่ก็พอเดาได้ว่านายบุญเชิดคงถูกตัดสินจำคุกไม่มากนัก พร้อมกับได้รับการลดหย่อนโทษให้จากการมอบตัวและการให้ปากคำที่เป็นประโยชน์ต่อการพิจารณาคดีซึ่งการใช้อาวุธปืนยิงคนนั้นไม่ว่าจะตายหรือบาดเจ็บยังไงก็ต้องถูกตั้งข้อหาและดำเนินคดีไว้ก่อนทั้งนั้น ไม่เว้นแม้กระทั่งตำรวจที่วิสามัญฆาตกรรมคนร้ายครับ เรื่องที่สองคือเรื่องกัดเจ้าโลกผัว วันอังคารที่ 31 ธันวาคม พ.ศ. 2539 เวลาประมาณ 11 นาฬิกา ร้อยตำรวจโทเสกสรรจินดาวันร้อยเวรสภอ.เมืองตราด ได้รับแจ้งจากโรงพยาบาลจังหวัดตราดว่า มีหญิงสาวพยายามฆ่าตัวด้วยการผูกคอถูกส่งมารักษาที่โรงพยาบาล ขอให้ตำรวจไปสอบสวนด้วย ร้อยตำรวจโทเสกสรรจึงรีบเดินทางไปตรวจสอบก็พบว่าแพทย์ได้ช่วยชีวิตจนพ้นขีดอันตรายแล้ว ทราบชื่อหญิงสาวคนดังกล่าวว่านางแววตาอายุ 26 ปี มีอาชีพเป็นกรรมกรก่อสร้างอยู่ที่ตำบลหนองเสม็ดอำเภอเมืองจังหวัดตราด จากการสอบสวนผู้ที่ช่วยเหลือนำส่งโรงพยาบาลทราบว่า เมื่อกลางดึกของคืนวันที่ 30 ธันวาคมขณะที่นายประยูรอายุ 37 ปีสามีของนางแววตากำลังนอนหลับอยู่นั้น นางแววตาได้กัดเจ้าโลกของผัวจนขาดคาปาก ทำให้นายประยูรร้องลั่นด้วยความเจ็บปวด เพื่อนคนงานได้ยินเสียงร้องก็ได้รีบเข้าไปช่วยเหลือง้างเอาไส้กรอกเอ็นออกจากปากนางแววตาแล้วนำตัวนายประยูรส่งให้หมอต่อเจ้าโลกกลับคืนได้สำเร็จ ซึ่งขณะนี้นายประยูรยังคงนอนพักรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลเดียวกันนี้ ส่วนนางแววตาหลังจากหน้ามืดเห็นของผัวเป็นไส้กรอกเยอรมันแล้วก็ได้แต่นั่งร้องไห้อยู่ที่บ้านพักคนงานโดยมีลูกน้อยอายุเพียง11วันอยู่ในบ้านด้วย จนกระทั่งรุ่งเช้าเพื่อนคนงานได้เข้าไปดูนางแววตาในบ้านพักอีกครั้งก็พบว่านางแววตาผูกคอห้อยต่องแต่งอยู่กับขื่อบ้านจึงรีบช่วยเหลือปลดลงมาแล้วนำนางแววตาส่งโรงพยาบาลให้แพทย์ช่วยชีวิตจนพ้นขีดอันตรายมาได้ ระหว่างที่ตำรวจกำลังสอบสวนอยู่นั้นก็ได้รับแจ้งว่าพบศพทารกชายแรกเกิดวัยเพียง11วันลูกของนายประยูรและนางแววตา นอนตายอยู่ในบ้านพักคนงานก่อสร้าง ร้อยตำรวจโทเสกสรรจึงรีบเดินทางออกจากโรงพยาบาลไปที่บ้านพักหลังดังกล่าวก็พบว่าเด็กชายคนนี้นอนเสียชีวิตอยู่บนเบาะสำหรับทารก จากการชันสูตรพลิกศพไม่พบบาดแผลหรือร่องรอยถูกทำร้ายแต่อย่างใด ทางตำรวจได้ส่งศพเด็กไปที่โรงพยาบาลจังหวัดตราดเพื่อให้แพทย์ผ่าพิสูจน์หาสาเหตุการตายที่แน่ชัดอีกครั้ง สำหรับสาเหตุที่นางแววตาหญิงแม่ลูกอ่อนตัดสินใจกัดกระชากเจ้าโลกของผัวจนขาดติดปากนั้น นายประยูรให้ปากคำกับตำรวจว่าตนเองไม่ได้มีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกับนางแววตาแม้แต่น้อยเรื่องชู้สาวก็ไม่เคยมีไม่ทราบเพราะสาเหตุใดกันแน่นางแววตาจึงเกิดมันเขี้ยวกัดเจ้าโลกของตนจนขาดกระจุยดุจดังไส้กรอกเยอรมันที่แสนอร่อย ซึ่งตำรวจต้องรอให้อาการของนางแววตาดีขึ้นเสียก่อนจึงจะสอบปากคำนางแววตาถึงสาเหตุที่กัดเจ้าโลกของผัวและสาเหตุการตายของทารกน้อยได้ ตำรวจได้สันนิษฐานสาเหตุการตายของทารกในเบื้องต้นไว้2ประเด็น ประเด็นแรกอาจถูกนางแววตาผู้เป็นแม่ลงมือสังหารก่อนที่นางแววตาจะผูกคอกับขื่อหลังจากกัดเจ้าโลกของผัวจนขาดไปแล้ว ส่วนอีกประเด็นหนึ่งทารกน้อยอาจถูกปล่อยให้หิวนมแล้วร้องไห้จนขาดใจตายไปเองอย่างน่าอนาถ ซึ่งตำรวจได้อายัดตัวนางแววตาไว้ก่อนจนกว่าผลพิสูจน์การตายของเด็กจะปรากฏออกมาอย่างแน่ชัดจึงจะดำเนินการตามพยานหลักฐานได้ เหตุการณ์ครั้งนี้ผมต้องขออภัยด้วยที่ไม่พบข้อมูลว่านางแววตาก่อเหตุกัดเจ้าโลกผัวด้วยสาเหตุอันใดแน่ และไม่ทราบผลการเสียชีวิตของทารกน้อยว่าเกิดจากอะไร คงเพราะเป็นช่วงเทศกาลปีใหม่มีคดีต่างๆเกิดขึ้นเยอะ และคงเป็นเรื่องละเอียดอ่อนภายในครอบครัวของผู้ก่อเหตุ จึงไม่ได้มีการนำผลของคดีนี้มาลงสื่อ ผมจึงหาผลของคดีนี้ไม่พบ แต่อย่างน้อยเรื่องนี้ก็สอนให้รู้ว่าอย่าปล่อยให้เมียอดอยากหิวโหยจนมองเห็นของดีของผัวเป็นอาหารจานเด็ดครับ เรื่องที่ 3 คือเรื่องจับตายเสือถาดและเสือเรือง วันศุกร์ที่ 8 พฤษภาคม พ.ศ. 2507 ร้อยตำรวจเอกสังบุญวงศ์ผู้บังคับกองสพอ.ด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมาได้สืบทราบมาว่า ขณะนี้เสือถาดมิ่งสันเทียอายุ 42 ปีเสือร้ายที่เคยก่อคดีปล้นฆ่าในหลายจังหวัดแอบหลบเข้ามาที่หมู่บ้านไฟไหม้ตำบลบันลังอำเภอโนนไทยซึ่งเป็นบ้านเกิดของเสือถาดเพื่อระดมลูกสมุนทั้งหลายเตรียมออกทำการปล้นครั้งใหญ่อีกครั้ง ร้อยตำรวจเอกสังจึงรีบติดต่อประสานงานกับร้อยตำรวจเอกชายพันเดชผู้บังคับกองสพอ.โนนไทยเพื่อวางแผนจับกุมเสือร้ายรายนี้ สำหรับประวัติของเสือถาดนั้นก่อคดีปล้นฆ่ามาแล้วหลายคดีจนกระทั่งถูกจับกุมตัวได้แล้วไปติดคุกอยู่นาน 8 ปีเพิ่งพ้นโทษออกมาได้เพียง 2 ปีเศษก็ได้คุมลูกสมุนออกปล้นและฆ่าคนตายไปอีกหลายคดี โดยมีเสือเรืองเป็นสมุนมือขวาออกร่วมก่อคดีด้วยทุกครั้ง เท่าที่ตำรวจสืบรู้ว่าเป็นฝีมือของเสือถาดมีทั้งสิ้น 27 คดีโดยก่อคดีปล้นในเขตอำเภอลำนาลายจังหวัดลพบุรี อำเภอบำเหน็จนรงค์จังหวัดชัยภูมิอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมา ก่อคดีฆ่าช่างภาพของจังหวัดพิษณุโลกแล้วเอาศพไปทิ้งน้ำที่บ้านห้วยตำบลกุดพิมานอำเภอด่านขุนทดเมื่อประมาณปีกว่าที่ผ่านมา ต่อมาปลายเดือนกุมภาพันธ์พ.ศ. 2507 เสือถาดนำสมุนเข้าปิดหมู่บ้านเลิงพิมานตำบลด่านในอำเภอด่านขุนทด แล้วบุกเข้าปล้นบ้านรวดเดียว9หลังคาเรือนโดยใช้เวลาปล้นและเก็บกวาดทรัพย์สินของชาวบ้านนานประมาณ2 ชั่วโมง ครั้งสุดท้ายก่อคดีปล้นบ้านนายแฉะชัยวัฒน์ที่หมู่บ้านหนองแวงตำบลตะเคียนอำเภอด่านขุนทดเมื่อวันที่ 1 พฤษภาคม พ.ศ. 2507 ได้ทรัพย์สินไปรวมมูลค่าทั้งสิ้น 10,000 บาทเศษ ซึ่งตำรวจหลายท้องที่พยายามติดตามล่าตัวเสือถาดและสมุนแต่เสือถาดและเสือเรืองสมุนมือขวาคู่ใจก็พาลูกน้องหนีรอดเงื้อมมือของตำรวจไปได้ทุกครั้ง วันเสาร์ที่ 9 พฤษภาคม พ.ศ. 2507 เวลาประมาณ 5 นาฬิกา กำลังตำรวจของสถานีตำรวจภูธรอำเภอด่านขุนทด และกำลังตำรวจของสถานีตำรวจภูธรอำเภอโนนไทยได้จัดแบ่งกำลังออกเป็น3สาย สายแรกนำโดยร้อยตำรวจเอกชายพันเดชผู้บังคับกองสพอ.โนนไทย นำกำลังตำรวจเข้าทางหมู่บ้านบัลลังก์อำเภอโนนไทย สายที่2จ่าสิบตำรวจสว่างทรัพย์สังนำกำลังตำรวจเข้าทางหมู่บ้านด่านในอำเภอด่านขุนทด ส่วนสายที่3นำโดยร้อยตำรวจเอกสังบุญวงศ์ผู้บังคับกองสพอ.ด่านขุนทด นำกำลังตำรวจบุกเข้าทางด้านหนองบัวตะเกียดอำเภอด่านขุนทด ทั้ง3สายมุ่งหน้าไปยังหมู่บ้านไฟไหม้พื้นที่อำเภอโนนไทยเป็นจุดเดียวกันเพื่อปิดทางหนีของเสือร้ายและเหล่าลูกสมุนไว้ทุกเส้นทาง กำลังตำรวจชุดของจ่าสิบตำรวจสว่างทรัพย์สังเคลื่อนที่เข้าไปถึงหมู่บ้านไฟไหม้ก่อนเป็นสายแรกเนื่องจากเส้นทางที่บุกเข้าไปเป็นทางลัด กำลังตำรวจชุดนี้จึงพากันซุ่มอยู่ในพุ่มไม้กลางหมู่บ้าน เพื่อรอกำลังตำรวจอีกสองสายที่กำลังเดินทางบีบวงล้อมเข้ามาบรรจบกันแต่ปรากฏว่าในระหว่างที่รอกำลังตำรวจที่เหลืออยู่นั้นก็พบเสือถาดและเสือเรืองเดินถือปืนนำหน้าลูกสมุนอีก3คนผ่านเข้ามาในจุดซุ่มซ่อนของตำรวจ จ่าสิบตำรวจสว่างเกรงว่าเสือถาดจะหนีรอดไปได้หากรอกำลังตำรวจที่เหลือมาถึง จ่าสิบตำรวจสว่างจึงส่งเสียงร้องสั่งให้เสือถาดและลูกสมุนทั้งหมดวางปืนลงแล้วยอมมอบตัวแต่โดยดี แต่ด้วยความที่เป็นเสือร้ายเสือถาดเสือเรืองและลูกสมุนอีก3คนได้กระจายกันออกแล้วใช้ปืนยิงเข้าใส่ตำรวจอย่างหูดับตับไหม้เพื่อเปิดทางหลบหนี ตำรวจที่ซุ่มอยู่จึงยิงตอบโต้ไปอย่างดุเดือด เสียงปืนที่ยิงปะทะกันดังสนั่นหวั่นไหวไปไกลทำให้ตำรวจอีก2สายต้องรีบวิ่งเข้าไปยังจุดที่ปะทะเพื่อช่วยเหลือตำรวจชุดของจ่าสิบตำรวจสว่าง แต่ทั้งสองสายก็ยังอยู่ห่างจากจุดปะทะอีกค่อนข้างไกล กลุ่มโจรของเสือถาดและกำลังตำรวจชุดของจ่าสิบตำรวจสว่างยิงต่อสู้กันอยู่นานประมาณ10 นาทีเสียงปืนฝ่ายเสือร้ายก็เงียบเสียงไป กำลังตำรวจจึงค่อยๆคืบคลานออกจากที่ซ่อนไปสำรวจจุดที่เสือร้ายยิงต่อสู้ก็พบว่า เสือถาดถูกกระสุนปืนของตำรวจยิงเข้าที่หน้าผากนอนจมกองเลือดตายคาที่ในมือขวามีปืนลูกซอง5 นัดมือซ้ายกำปืนพกไว้แน่น ใกล้ศพเสือถาดพบศพของเสือเรืองสมุนมือขวาถูกกระสุนปืนของตำรวจเจาะร่างจนพรุนนอนกอดปืนตายอยู่เคียงข้างศพของลูกพี่ ส่วนลูกสมุนที่เหลืออีก3คนสามารถหลบหนีไปได้ ทางด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ยิงปะทะกับเสือถาดจากการสำรวจพบว่าจ่าสิบตำรวจสว่างหัวหน้าชุดถูกกระสุนปืนของคนร้ายยิงเข้าที่หน้าอกซ้ายขาดใจตายคาที่ สิบตำรวจเอกใจนิ่มพลถูกยิงที่แขนขวาทะลุ ตำรวจอีก2สายที่มาถึงจุดปะทะรีบนำตำรวจที่บาดเจ็บและตำรวจที่เสียชีวิตส่งโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วน โดยแบ่งกำลังตำรวจอีกส่วนหนึ่งไล่ติดตามสมุนโจรที่เหลือต่อไป แต่สมุนโจรทั้ง3คนก็สามารถหนีรอดไปได้ ผมต้องขอสดุดีวีรกรรมของจ่าสิบตำรวจสว่างทรัพย์สังในความกล้าหาญที่ท่านได้กระทำไปจนกระทั่งเสียชีวิตในหน้าที่อย่างสมเกียรติของผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ครับ ก็เป็นอันจบเรื่องเล่าข่าวเด่นในอดีตไปอีก EP 1หากฟังแล้วถูกใจก็ขอให้ช่วยกดไลค์ให้ผมด้วย แล้วแชร์กันต่อไปเพื่อให้ผู้อื่นได้รับฟังกันบ้าง สำหรับผู้ที่เข้ามารับฟังใหม่ แล้วสนใจที่จะรับฟังเรื่องเล่าของผมอีก ก็ขอให้ท่านกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ จะได้ไม่พลาดเรื่องเล่าของผมกันนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ